ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยอยู่กับเปลี่ยนผลทุก 50 เวล EP เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะ แต่ EP นี้คงเป็น EP สั้นๆ เพื่อคั่นระหว่าง EP นี้กับ EP ต่อไป คือคลิปนี้มันคงยาวไม่ถึง 10 นาทีหรอก เปิดคลิปมาผมก็ไปสุ่มได้ผลน้ำโคตรเกลือ แน่นอนว่าเราไม่ใช้ผลน้ำหรอก แต่ก็ขอบอกไว้ก่อนว่าผลไฟผมจะไม่ใช้นะ ถ้าใครดูคลิปที่แล้วก็คงคิดว่าผมจะใช้ผลไฟฟาร์ม 50 เวล คือจริงๆ ตารางที่ผมคิดไว้มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ แต่ว่ามันมีบางอย่างมาคั่นไงล่ะ หลังจากนั้นผมก็เอาผลยางผลกิโลผลช็อปผลสปริงไปแลกกับผล love โคตรคุ้ม แล้วก็เอาผลกิโลผลช็อปผล love ไปแลกกับแมกมา แล้วก็เอาแมกมากับเพชรไปแลกกับผลหิมะ ซึ่งแน่นอนว่าคนที่ให้ผลหิมะผมมาก็คือเพื่อนของผมนั่นเอง ฮ่า ก็ไม่อยากจะคิดเลยนะว่าเขาจะรู้สึกยังไงถ้ารู้ว่าผมเอาผลหิมะชะกินเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนภายใน50เวลอะ <laughs> อ้าวเอาไม่ trade ไม่ trade ไม่ trade ไม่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 หลังจากที่เรากินผลหิมะมาแล้วเราก็มาลอง skill แรกกันเลย skill แรกมีชื่อว่า Snowflake Shuriken แปลว่าดาวกระจายเกล็ดหิมะ ปล่อยมามันก็จะชาร์จเอาดาวกระจายเกล็ดหิมะเอาไว้ที่มือแล้วก็ยิงออกไปเป็นเส้นตรงแนวนอน <laughs> อธิบายอะไรขนาดนั้น เอาใหม่ นี่โคตรเท่ แล้วหลังจากนั้นผมก็มาฟาร์มที่เกาะสุดท้าย โอ้ยตายอีกแล้ว โอ้โห 1,000ค่าหัว อุ้ยปวดหัวเลยโคตรเยอะ โอ้โห มาฟาร์มไปเรื่อยๆ แล้วก็ปลดล็อก skill ที่ทุกคนคงเคยเห็นมาแล้วก็คือ skill ทอร์นาโดไฟ หลังจากนั้นเราก็ได้ skill ใหม่ไว้เอามา skill ใหม่มันจะรัวไปไหนอธิบายไม่ทัน เอาเป็นว่าตามภาพเลยละกัน หลังจากนั้นผมก็มาฟาร์มแบบยาวๆ เรียกว่า AFK ยังได้เลย เร่ง speed เดี๋ยวให้ดู หลังจากที่ผมผ่านวงจรนรกมาแล้ว ผมก็ปลดล็อก skill ใหม่เป็นการเอาทอร์นาโดไว้อยู่นิ่งๆ ยังไงอะแล้วก็หมุนหมุนมอนก็เลือดลด <laughs> โอ้โห อธิบายโคตรโคตรตรงเลย หลังจากนั้นผมก็เวล 1124 แล้ว ก็คอมเมนต์มาด้วยนะว่าผมพูดหนึ่งไม่ใช่ <laughs> พูดว่าหลังจากนั้นกี่ครั้งแล้วโอ้โหกำลังจะบอกว่าพูดว่า 1124 โอ้สมองไปหมดแล้วอะคลิปนี้ AFK ยาวๆไม่ มันไม่ใช่ AFK เพราะว่าผมต้องคลิกจนนิ้วหงิกยังไงล่ะ โคตรเมื่อย โอเค ตอนนี้เราก็ปลดล็อก quest ต่อไป เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันให้ตี Hornet Horn Warrior Warrior มีเขาเหรอ ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรเหมือนกัน แต่ horn มันน่าจะแปลว่าเขาใช่ไหม น่าจะใช่ โอ้ใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยกันแล้วกัน โอเค หลังจากนี้ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ ถ้า อุ้ยลิ้นพัน ถ้าทุกคนเห็นว่าภาพมันเร็วแปลกๆจริงๆ ผมเร่ง speed เฮ้ยเดี๋ยวโดนใครตี โอ้โหตัวยังใหญ่อ่ะ ได้เวลาแล้วสินะ <laughs> เอ๊ะทำไมมันไม่มีวงแหวนรอบๆ น่าสงสัย มีพิรุธมาก ไม่รู้ช่างมันละกัน เราจะไล่ตบเขาเพื่อฆ่าหัวเลยละกันนะ เจ้าชื่ออะไรบินกึน อ่านว่าอะไรอะอ่านไม่ทัน อุ้ยหันหน้าไปไหนเนี่ย อ่านไม่ออกด้วย บินอะไรสักอย่างเลยแหละ หลังจากนั้นผมก็มาคุยกับผู้จัดการ ที่คาเฟ่ ถ้าเป็นข้อความนี้เขาบอกว่าให้รอ 5-6 ชั่วโมงอะนะ แล้วถึงคนขายดาบจะเกิด หลังจากนั้นผมก็ไปตี โรงงานมา ทำ damage ได้เยอะสุดก็เลยได้ ผลไฟแล้วก็ไอ้นี่มา อะไรอะมันปืนพิษใช่ไหมเรียกว่าปืนพิษ นี่เดี๋ยวโชว์ผลไฟให้ดู ห้าเพิ่งกินไปก็ได้กลับมาแล้วอ่ะ โอ้โห ง่ายเกิน หลังจากนั้นก็มาเกาะคนอื่นลงดันแบบชิวๆค่ะ เงินม่วงฟรีๆ 1,000 เนี่ยฮ่าจบแล้ว easy อุ้ยอุ้ยอุ้ยเรืออะไร มาอุ้ยตกโลกแน่นอน ตกมาตกล่องพอดี อ้าวเรือหาย ตายครับ จังหวะนี้นะ โอ้โหตาย ช่างมันเถอะ โอเคมาต่อไปผมก็มาฟาร์มยาวๆนะ ฟาร์มยาวมาก ยาวมาก ยาวมาก ยาวยาวยาวโคตรนาน แล้วก็มาเกาะคนอื่นลงแดนต่อ easy ก็จริงๆไม่ต้องขี่เรือเหมือนรอบที่แล้วก็ได้เดี๋ยวตายบินเอาแล้วกัน <laughs> จริงๆก็กะจะไปช่วยสักหน่อยเดี๋ยวตาย หลังจากนั้นบ่อยมากเลย ไม่รู้ว่าคนดูจะรู้ไหมนะว่าผมพูดไปกี่ครั้งแล้ว ก็คอมเมนต์มาด้วยนะว่าผมพูดไปกี่ครั้งแล้ว หายใจไม่ทัน หลังจากนั้นผมก็ปลดล็อก โอ้ยหลังจากนั้นอีกแล้ว พูดไปเฉยหลังจากนั้นผมก็ปลดล็อก skill สุดท้ายมีชื่อว่า Blizzard Domain แปลว่า โดเมนแปลว่าอะไรกลางอาณาเขต โด Blizzard แปลว่าพายุหิมะ กลางอาณาเขตพายุหิมะ ไม่รู้จะพูดว่าอะไรดี แล้วก็มาสุ่มผล ได้ผลอะไรอะขอผลบุ๊ก เกลือเหมือนเดิมเลยอะอู้หูโคตรเกลือ ซึ่งคลิปนี้มันก็น่าจะใกล้จะจบแล้ว มา สุ่มอีกรอบแล้วกัน ขออีกรอบ ขอผลดีๆ เออผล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 เออผลแล้วดี <laughs> ไม่รู้เออผลหนาม <laughs> เฮ้ย <laughs> ผลหนามเอ้ยโคตรเกลือ โอเค เอาเป็นว่าผมกินผลแมกมาไปแล้ว ผมก็จะไปทำแมกมาตื่นนะ แต่ว่าในเมื่อเพื่อนไม่ช่วย เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะจบลงเพียงแค่นี้ คลิปสั้นไปไหม ก็ 6 นาทีกว่า ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยว่าผมพูดคำว่าต่อจากนั้นไปกี่ครั้งแล้ว ถ้าคอมเมนต์ได้นี่โคตรเก่งเลยนะ